สวัสดีครับ มาแล้วพอด ที่เรียกได้ว่าสูบแล้วทิ้ง อยากลองมาแค่ลองสูบดูก่อน แล้วอยากเลิกบุหรี่จริงๆ ตัวเนี้ย SOLO X เป็นพอดที่เอาง่ายๆ <laughs> ถ้าเกมก็ทิ้งได้ แต่ไม่ใช่หรอกครับ เป็นตัวทดลองที่ว่า อันนี้ก็ไม่เท่ากับทดลองนะ เขาเคลมมาว่า 1,500 คำ เจ้าตัว SOLO X เนี่ย ก็จะสามารถเก็บน้ำยา ถ้าเกิดเราไม่เปิดสูบเลยหรือว่าไม่ใช้เนี่ย มันจะอยู่ที่ ครับนะมันจะอยู่ที่2ปีอ่ะเห็นไหม ประมาณ2ปีเปิดใช้ แต่ผมว่าคือตัวนี้เราไม่ต้องรออ่ะมาดูแพ็กเกจข้างในกันดีกว่า ให้อะไรมาบ้าง ไม่มี <laughs> โอเค ติดกล่องให้เรียบร้อยหน่อย โอเควางไว้นี่แหละ มาดูตัวพระเอก จริงๆอ่ะผมแกะมาลองแล้วแหละ แต่อยากให้ดูแพ็กเกจสำหรับคนที่อยากจะเลิกบุหรี่นะ เดี๋ยวจริงๆอ่ะในกล่องอ่ะมันมีตัวรองไอ้เจ้าตัวตูดนี่มาด้วย ทิ้งไปก่อน นี่มันจะมาเป็นแบบนี้ โอ้โห นี่แค่เปิดออกมาฮะ กลิ่นแตงโมนี่ทะลุออกมาเลย แต่ผมฟิล นี่คือจุกยาง ไว้นี่ก่อน ก็จะมีเป็นรูแบบนี้ เห็นไหม คือเขาตั้งใจทำให้ฟิลมันอั้นเพื่อที่ว่าเหมือนเราสูบบุหรี่จริงๆอ่ะ ส่วนเจ้านี่ นี่ มีไฟด้วยนะ ถ้าสูบ น้ำยาน่าจะอยู่จุอยู่ประมาณ 2 ml หรือ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่นิโคตินจะอยู่ที่ 5% 5% ก็เท่ากับนิโคติน 50 มิลลิกรัม ตัวเนี้ยแน่นมาก เหมาะจริงๆ เคลมมาว่า 1,500 คำ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราดูดใช่ไหม ดูดไปเนี่ย แล้วมัน เอ้ยพี่ไม่ต้องชาร์จแบตไม่ต้องอะไรหรอ ไม่ต้องครับ เพราะว่าตัวนี้จะจ่ายไฟที่ผมไม่แน่ใจว่า 8 วัตต์หรือ 10 วัตต์นะ หรือต่ำกว่านั้น แต่จ่ายไฟต่ำมาก แต่ตัวเนี้ยฟิลสูบอะนะ มันจะอยู่ประมาณ กลิ่นแตงโมจะกลิ่นมันอะจะชัดทุกตัวเลย แต่ว่ารสชาติอะมันจะจืดๆ เย็นๆ ก็เหมาะสำหรับ ท่านที่จะแบบว่าเลิกบุหรี่อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองสูบให้ดูนะ ทีหนึ่ง โอ้โห แต่ผมย้ำนะครับ ว่าสำหรับเห็นไหมควันเพลินไม่ค่อยมีเลย บางมากแต่นิกนี่แน่นอิ่มนิกผมบอกเลยผมลองมาแล้ว ตัวนี้จะเป็นระบบออโต้ลมแต่บอกไว้ก่อนว่ามันเน้นเป็น feel บุหรี่จริง จริงๆอยากจะให้ซื้อให้พ่อผมมาทดลองเพราะว่าผมเคยไปใช้มอดพอตเคยซื้อแล้วมันหวาน คือผมเข้าใจนะตัวผมเองอะลองบุหรี่มันเป็น10 ปีเหมือนกัน คำว่าลองก็คือ ที่แรกผมก็สงสัยผู้ใหญ่แหละเอ้ยทำไมเขาบอกว่าลองกันที10-20 ปีวะก็คือมันติดนั่นเอง ตัวนี้นะฮะไม่ต้องกดปุ่มใดๆเพราะว่าเป็นระบบออโต้ลม ไม่มีปุ่มนะนี่ก็จะมีไฟเดี๋ยวถ้าผมลองสูบแล้วมันจะขึ้นไหม เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะแป๊บนึงโทษที แจ๋วอะผมบอกเลย ตัวผมเองขนาด สูบจัดตัวดูดเจ้าตัวไอ้ มอดมีหน้าจออะไรเงี้ยอยู่ที่100 วัตต์120 วัตต์ ยังไม่อั้นเท่าตัวนี้เลย สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับฝากไว้ด้วย Pod Solo X ตัวนี้เขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์ผมนะตัวนี้ผมซื้อเสียตังค์มาผมสามารถติข้อดีข้อเสียได้ อะไรแบบนี้จะดีกว่าเนาะ เหมาะสำหรับคนเลิกบุหรี่จริงๆครับย้ำเลย ก็ถ้าเจอพี่หมาตาหรืออะไรเงี้ยถ้ามันจะไม่ทันแล้วก็ทิ้งไป ราคา มันบอกไม่ได้ครับ <laughs> มันเป็นกฎของ YouTube ครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะมีอะไรคอมเมนต์ฝากถาม อะตอม บุหรี่ตัวใดไฟฟ้าสามารถสอบถามนะครับสำหรับวันนี้MeeN SIAM 48 Vaper ลาไปก่อนสวัสดีครับ